โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ่อ map
แมป
map บูนะครับ ไม่ใช่พูนะ แต่เป็นบูนะครับ
เบอร์
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะลอกเลียนแบบจากไอเกมพูหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอออันนี้มันกำลังพูด
เฮ้ย
โอเคต้องให้อาหาร
โอ้เจ้าบูสวัสดีเอ้ยฉันขอแคปนายก่อนในตอนแรกๆ ฮะ
ชีวิตเท่าไหร่ล่ะรู้จักเปล่าชีวิตเท่าไหร่
เออ โอ้ย เอออุ้ยอุ้ย what
ชีวิต
เดี๋ยวนะ
ชีวิต
Skibidi Toilet ว้าว เมื่อกี้เมื่อกี้โผล่มาจากโถส้วมเลย
ชีวิต
what the เฮ้ย
รู้จักชีวิตเท่าไหร่เปล่าเว้ย
Skibidi Toilet อ๋อ อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าบัวเจ้าบัวเจ้า
ต้องอุ้มมันเนี่ยงั้นอุ้มมันใส่ฝักบัวเลยโอเคออมถือบัวได้
โอเค อ่ะ อ๋อเนี่ยเออเออชิด
อันนี้ไงเป็นไข้แล้วเปิด
โอ
เออ้เอา
ไม่สบาย
เออ เอาไม่กินอ่ะ
ฮะ อ่ะ
เออเอา
เอ้า
ไม่กินอีกอ่ะ
หรือว่า เอ
เออ
อ
อ่ะมันไปเล่น
โอเคเราต้องพาไปเล่นบอลนะ
เออ อืมอ้าปาก
โอ้โอ้ อุ้ยแต่ว่าบอลอันนี้มันเล็กไป <laughs> เล็กไปก็เล่นไปเถอะอ่ะ เราไปตรงไหนอีก <coughs>
แล้วก็เออลูกบอลมันเรื่อย
อ๋อ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเล่นอีกเล่นอีกเออเออเอาเอาเอาหายไปไหนแล้ว
ๆไป เอาเอา
เอาเอาเอา
เฮ้ย อย่านะมันหายนี่คือเกมจบเลยนะ
เออ
เย็นรัดเยินเนอะ
อย่า
ป้อม
นี่
มาไป แม่นแม่นเอานี่ไงแม่น
โอเค
นอนแล้วในเวลานอนสบู่ยังติดมาก
ได้เวลานอนแล้วไป sleep ไปไปนอน อือหือ โอ้ my god ขนาดนอนนายก็ยัง อันนี้อยู่
แล้วเราก็นอนตาม
อ่ะเราก็นอนโอเค
เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเคาะประตู เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเคาะประตู อ๋อ
ใครอ่ะเฮ้ย บู บูลี่บูไม่ได้ ไม่ได้ไง
บูลีน่าบูลีน่าเหรอ
บูลิน่าเออบูลิน่า บูลิน่าหิวเอออ่าอ้าปาก
โอ้ my god เจ้าบูลีน่าแกมาใหม่มันกินเยอะนะเนี่ย
ครับ
เจ้าบูลีน่า
มองอะไรมองอะไร
โอ้โห
บูลิน่า
หมดหมดจะหมดบ้านอยู่แล้ว
อะไรยัง หายวิน
โอ้โห อิ่มได้แล้วมั้งบูลีน่า ไม่อิ่มไม่อิ่ม
บูลิน่า
ไม่อิ่มจริงๆเออหรือว่าเอาเอาสิ่งนี้ให้มันกิน ไม่ได้
นี่นะ อาหารหมูอาหารตก
<laughs> อาหารตกเฮ้ยมันจะไม่เหลืออะไรจริงๆเลย
อ่ะกู โอเคเดี๋ยวเขาไปซื้อของแล้วแล้วเฝ้าบูลิน่าด้วย
โอเค
บูลิน่า
ไปซื้อของนะเออ อุ้ย
เออว่า
อุ้ย
เดี๋ยวนะไอ้ผู้
เอ้าหาหาบูริน่า บูริน่าหาย
ฝากถึงที่ หนูออกไปเล่น ไม่ต้องตามหาหนูจากฟูริน่าโอเค
โอเคซะว่ามันมันหนีออกจากบ้านไปแล้ว
ไม่หาก็ได้ อืมแกได้ใช่ไหมฮะ ฮะทำไมยิ้ม
มันมันปล่อย
มันยิ้มชั่วร้ายว่ะ
มันอาจจะมีแผนชั่วร้ายที่อาจจะทำอะไรบางอย่างกับน้องก็ได้
ไม่เหรอ
จึม
เอ๊ะ
ฮะ เอ้า
เอาไปไหนเออสวัสดีแล้วกู
ไม่ได้ หน้า หน้า หน้ามันแก่แล้วเหรอ เดี๋ยว อ่ะอ่ะเสียงแล้ว เนี่ย โอ้ยมันโอ้เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
คือ
โอ้ย
จากคนฮะ ไม่นะ
ว้าเดี๋ยวดิ
คือเนี่ย
What the ไอไอบัว
ไอ้บู
เอาเอาให้เราโหวตอ๋อ
อ้า
เหมือน
ไปที่
มันจะ เหมือนมันจะเลี้ยงเราแทนนะตอนเนี้ย เราเอาโหวตอะไรดี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
ฮะ
ปวดปวดปวด
อี
ไปไปห้องนั่งเล่นไปไปที่ห้องนอนไหม
โอเค
ไม่ไม่
เฮ้ยเจ้าบัว
ช่วยช่วยไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่ง
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไป
ไอ้บัว อย่าทำแบบนี้
ไปรีบไปที่ ไปที่ห้องนอน ได้ไหนวินพี่น้อง อ้าว อ้าวไม่ได้
ฮะ
เราไม่มีการแล้ว
อ้าว ว้าย
เดินเดินเดินจุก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 
โอ้
เอาเฮ้ยเกมดับเอา
เอ้ยเฮ้ย ฮะ
เอานี่ไง
What ว้า อะไรเนี่ย
อีเว่
โอ้ย exit ออกไปออกไป
มาได้
เอา เอาเผาเลย
easy อ่ะ
เอ้ยเอาผ่านแล้วเหรอ
easy
You escape อ๋อเราออกแล้วโอเคเรารอดแล้วโอเค
คุณดู โอเค
อ่ะ เรารอดแล้ว
มาคัดแล้ว
Go to back lobby ฮะ
เราจะ เรา
continue หรือว่า
เลิกต่อ
หรืออะไร
วันนี้นิวเลย
continue โอเค
คนนี้นิวเขา
จะได้คนดูคนดูจะได้แบบคุ้มค่าอิ่มใจ
แล้ว เอา เอา
อ้าว
เอาเว้ย
แล้วไงต่อ
คนที่นิวไม่เอาคนที่นิวก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ของเกม
ก็คือให้เราสำรวจนะนะ
เออเออปู
อ้าวแล้วไอ้เจ้าบูล่ะ
อืมปู ปูตายแล้ว
บูตายแล้วแล้วเราจะเล่นยังไง อ้าว
เออ โอเคก็จบคลิปเลยปิดคลิปเลย
โอเคปิดคลิปนะครับผมไอ้เจ้าบูตายแล้วเรากด continue มันก็ ไม่ได้นะคะ